คุณผู้ชมครับกลับมาขยับกันมาที่วงการเพลงกันบ้าง
ค่ะ
นะครับผมกับวง All for One นะฮะซึ่งวงนี้ที่จริงเนี่ยเขาดังตั้งแต่ยุค 90 แล้ว
อ่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหมยุคนั้นนี่ฟังแต่หมอลำก็อย่างนี้แหละเจ้
แบบ
<laughs> ครับ
แล้วไงอ่ะ
แต่ว่าเขาก็เพิ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรกในเมืองไทย
เออ
นะฮะก็น่าจะสนุกสนานน่าดู
อ๋อ เด็ดยิ่งกว่าเป๊กผลิตโชคขึ้นเวทีนี้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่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 
ยังคงฮอตไม่มีตกค่ะนักร้องหนุ่มเป๊กผลิตโชคที่นอกจากจะเดินสายโชว์ตามงานต่างๆแล้ว ล่าสุดก็ได้มาร้องเปิดเวทีคอนเสิร์ต All for One Live in Bangkok ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงที่หนุ่มเป๊กชื่นชอบ และถึงแม้จะมาร้องเพลงฮิตของตัวเอง และเพลงสากลที่ชอบแค่ไม่กี่เพลง ก็เรียกเสียงกรี๊ดจากเหล่าแฟนคลับได้ดังเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ถึงเวลาของ 4 ศิลปินจากวง All for One วงป๊อป R&B ที่ฮิตที่สุดในยุค 90 ทันทีที่ปรากฏตัวบนเวทีก็ไม่ทำให้แฟนๆ ผิดหวัง โชว์เสียงร้องประสานเสียงทรงพลัง ให้ได้ฟังเพลงเพราะๆกัน ทั้ง Smile Like Mona Lisa A Night to Remember และ I Can Love You Like That ค่ะ วง All for One จากสหรัฐอเมริกาเริ่มออกอัลบั้มแรกเมื่อปี 1994 โดยมีเพลงที่สร้างชื่อให้กับพวกเขาอย่างเพลง I Swear ซึ่งเคยได้รับรางวัล Grammy Award สาขา Best Pop Performance by a Duo or Group with Vocal รวมถึงขึ้นอันดับ 1 Billboard Chart นานถึง 11 สัปดาห์ และอันดับ 2 UK Chart 7 สัปดาห์ ซึ่งพวกเขาก็ไม่พลาดหยิบเพลงนี้มาร้องปิดคอนเสิร์ตให้แฟนๆ ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
เป็นไงล่ะจำได้หรือยัง
จำได้แล้ว
จำได้แล้วใช่ไหม
I swear
นั่นแหละ
ดูเสียง I swear ต้องทำเสียงสูงเด้
<laughs> ครับผม
อ้าวต่อต่อต่อ